กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่เคารพวันนี้เราเข้าสวนกันนะครับ ฝนตกสองวันต่อไม่ใช่ติดกันนะครับ ข้ามหนึ่งวัน แต่สองครั้งแล้วที่มันตกก็โอเคอยู่นะครับ น้ำครับเออดูน้ำในสระครับ <laughs> สระในน้ำ ก็เพิ่มขึ้นนะเพราะว่าเมื่อกี้นี่เกือบหมดละ ทีนี้พวกปูปลาก็ได้ฝนปั๊บมันก็เริ่ม ผมว่าตัวออกลูกก็มีนะพวกปลาซิวปลาอะไรน่าจะออกลูกอยู่ ก็สดชื่นครับ อะไรก็สดชื่นไปหมดเพียงแต่ว่า บางอย่างก็ไม่ได้ดูแลเนาะอินทผลัมต้นนั้นยังไม่ได้ไปทำเลย ส่วนชุด สร้างบ้านของคุณหมวยนี่มาครบแล้วนะครับ เป็นการสร้างเฉพาะ ยกโครงก่อน ยกตั้งเสาก่อนนะตั้งเสาคือเครื่องมือก็คือเสา แล้วก็ปูนที่จะเทพื้น นี่คือปูนเพื่อเท พื้นเสานะนะพวกเทคงเทคานเนี่ย อาจจะใช้ตัวนี้หรือสีเขียวก็ได้แต่น่าจะใช้ตัวนี้แหละเพราะว่าเอามาเยอะอยู่ นี่คือเซตของคุณหมวยเนาะเราก็จะทำตรงนั้นแหละตรงที่ปลูกองุ่นนั่นแหละ ให้ทำความสะอาดองุ่นตายหมดแล้ว ก็ใช้ไม่ได้แล้วแหละตอนนี้ สวนน้ำก็ฝนตกคนไม่มานะครับเพราะว่า ตอนนี้มีช่วงที่หนาวเนาะคนต้องร้อนถึงจะเล่น แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมเองในความคิดผมผมยังอยากพัฒนา ในกลุ่มสวนน้ำนี้อยู่ อาจจะไม่มีคนเล่นมันก็มี บทตอนร้อนมันก็ร้อนนะตอนหนาวก็ช่างมัน มันไม่มีธุรกิจอะไรจะดีร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก ได้ทำแล้วเนาะนี่สะพานน้อยสวยอยู่ วันนี้นี่เรา จะมาดูดฝุ่นข้างล่างนะครับเพราะว่าฝุ่นนอนละ หนึ่งคนไม่เข้าสองฝนตกอุ้ย ใสติ๊กเลยครับ ใสถึงพื้นเลย บริเวณนี้ผมดูดเมื่อวานนี้หลังจากไปเก็บเห็ดมานะครับได้ซีกหนึ่ง วันนี้ก็จะทำทั้งวันน่าจะเสร็จหมดถ้าเสร็จหมดนี่ ฝุ่นนี่น่าจะไม่มีนะเว้นแต่เด็กมาเล่นนะครับเล่นทรายมันจะฟุ้งอีกแต่ว่าตัวทรายเนี่ย ค่อนข้างจะไอ้นี่แล้วล่ะค่อนข้างจะฝุ่นออกเกือบหมดแล้วมั้งเพราะว่าเมื่อวาน เอ่อวันก่อนเนาะเด็กมาเล่นน้ำกระจายใส่ทรายตุ่มๆเหมือนทะเลเลยก็โอเคอยู่นะ มันยังใช้ได้หมายความว่า เอ่อ ฝุ่นไม่ไม่ฟุ้งมาใหม่เนาะ ส่วนตอนเช้าในการดูแลสระนี่ก็เราจะต้องมาช้อนพวกแมลงขึ้นนะนี่ แมลงเม่า ก็จะตายเนาะเพราะว่าพื้นที่เราอยู่ในป่านะครับ เพราะฉะนั้นเขียดนี่ไม่ต้องห่วงนะครับไอ้วิ่งวิ่งนี่เขียดนี่ไม่เป็นไรนะครับเขียด มันก็อยู่กับคนนั่นแหละเวลาคนมาเล่นมันก็ <laughs> ลอยคลออยู่ข้างเด็กก็เห็นอยู่นะไม่มีปัญหาหรอกเพราะว่า เราอยู่ในป่าจะไป ให้ไม่มีเขียดไม่มีอะไรเลยนี่อึ่งไม่ไม่อยู่นะครับ สัญชาตญาณของเขาก็คือสว่างมาเขาต้องหาที่หลบซ่อนนะครับ ไม่ใช่ว่ามัน นอนมาลอยคลอในสระว่ายน้ำไม่มี มันก็จะมีเขียดแบบนี้แหละที่อยู่ประจำเลยเนี่ย พื้นที่อยู่เขาก็คือทรายครับ เดี๋ยวเขาก็ไปขึ้นไปอยู่ข้างบน เดี๋ยวก็ลงมาเดี๋ยวก็ขึ้นอยู่อย่างนี้แหละ ตราบใดที่เรายังทำทะเลแบบนี้อยู่ เขาก็อยู่ได้ตลอด เว้นแต่เราไม่ทำแล้วเราก่อกำแพงให้สูงขึ้นอีกนะ ตัวสระน้ำให้สูงขึ้นอีก อาจจะเสริมเป็นกรอบนอกก็ได้ใส่เข้าไปอีก สักห้าสิบเซน ซึ่งมันก็จะลึกประมาณร้อย ตัวนี้มันเก้าสิบห้าไอ้เก้าสิบเซนเนาะ ก็จะลึกไปร้อยสี่ทีนี้ผู้ใหญ่เล่นได้เลยนะ ถ้าขึ้นห้าสิบเซนทั้งหมด ดูก่อนดูก่อน สถานการณ์นี่มันเปลี่ยนไปได้ครับ เพราะว่ายังไงมันเป็นที่ของเราเนาะ เราทำอะไรก็ได้ ไม่เกี่ยวกับชาวบ้านหรอก อ่าถ้าจำเป็นต้องขออนุญาตก็ต้องไปขออนุญาตก็แค่นั้นเองนะแต่เดี๋ยวนี้เรายัง เอ่อ เรายังมีความยินดีอยู่ที่เด็กเขาเล่นนะเราก็ไว้เด็กเล่นนี่แหละ เราไม่รีบไม่ร้อนนะครับ ส่วนการพัฒนา การพัฒนาผืนป่งผืนป่านี่ก็ค่อยๆทำไป เอ่อมันจะเข้าหน้าฝนแล้วเนาะก็จะกรีดยางนั่นแหละผมว่าเนาะ ส่วนการทำไอ้นี่ก็ ทำไปเรื่อยหน้าฝน เอ่อมันก็ต้อง คือยังไงล่ะ ถ้าอยากให้มี การท่องเที่ยวการอะไรทั้งทั้งฝนทั้งร้อนทั้งหนาวด้วยซ้ำไปนะ ผมว่ามันต้องมีธุรกิจอื่นมามาผสมนะครับ เราบอกว่าธุรกิจการ ทำรีสอร์ทนี่คงไม่เกี่ยวกันนะคนมารีสอร์ทมันไม่เยอะนะมาเล่นน้ำเนี่ย เพราะฉะนั้นนี่ น่าจะเป็นกลุ่มร้านอาหารนะครับ ร้านอาหารซึ่งร้านอาหารฝนตกหน้าฝนเขากินได้ครับเหมือนกันเพราะคนกินข้าวอยู่แล้ว มันก็อาจจะดึงคนมาได้วันไหนที่ไม่ร้อนมากก็อาจจะเล่นนะดูดูก่อน ธุรกิจทุกอย่างมันมีความเสี่ยงแล้วก็เราต้องปรึกษาเพื่อนนะ ถ้าเพื่อนมาทำด้วยนี่เรา จะไม่ต้องคุยกันให้เข้าใจก่อน ไม่ใช่ว่าเราทำคนเดียว ได้เนาะไม่ใช่ถ้าเงินเราคนเดียวเราก็ทำคนเดียวได้มันต้องฟังใครนะ โอเคนะครับเช้าวันนี้ มีความสุขทุกท่านนะครับขอบคุณที่ติดตามสวัสดีครับ